สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะพามาทำปลาหมึกสดนะคะ ปลาหมึกสดไว้สำหรับขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอปลาหมึกนะคะ สูตรเด้งสวย ดึงดูดตาลูกค้านะคะ กินอร่อยไม่เหนียวนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ใครก็ทำได้นะคะ มาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำนะคะ น้ำนี่ก็พอประมาณค่ะ วันนี้เราใช้เครื่องปั่นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ลองดูคลิปย้อนกลับดูคลิปที่แล้วนะคะ เราบอกวิธีทำแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ถ้าเราใส่เครื่องเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะ ปลาหมึกเราก็จะแข็งได้ที่ นี่ค่ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อจะหนากว่าเก่าค่ะ กระดูกมันก็จะมองเห็นเยอะกว่าเก่า จะใสสวยค่ะ ใส ใครผ่านมาเขาก็ต้องหยุดแวะซื้อของเรานะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าตลาดก็ยังไม่คงที่นะคะ อาทิตย์หนึ่งก็สองสามวัน คนเดินก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เขาก็กลัวโรคภัยโรคโควิด ก็ไปเล่นๆกับเพื่อนแค่นั้นเอง ก็เลยไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะค่ะ สวยเด้ง เวลาเราไปขายก็จะสะดุดตาลูกค้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งบดนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ เก็บไว้ในถังของเรานะคะ เวลาเก็บรักษาเราก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ วันอย่างน้อยอ่ะวันละครั้ง ปลาหมึกเราจะได้ใสตลอด ก็จะไม่เหม็นคาวด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ